สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้มาอยู่เมือง MEMINGEN ของประเทศเยอรมัน เป็น เอ่อ ทางผ่านของเราอะ ที่เรานั่งรถไฟฟ้า จากมิวนิก มาลง ลินเดา ทาง ทาง ลินดาวนี่อยู่ใต้ของเยอรมันเนาะ อืม เราอะกลายเป็นมาพักที่ใต้ของเยอรมัน แต่ตอนเนี้ยเราเดินทางมาระหว่าง ระหว่างลินดาวโอ้ปลาตัวใหญ่คุณเห็นไหมอะ ถ่ายได้แค่นี้แหละ เรากลัวโทรศัพท์เราหล่นไปข้างล่าง มันเป็นระหว่างทางเดินเดินทางของเราในรถไฟฟ้าเนาะ แล้วปรากฏว่าที่เนี่ย เราไม่เคยรู้ไง แล้วเรามาแบบดูในคลิปตลอดอะว่าเขาไปไหนเขาก็อ้าวแนะนำให้ไป อินบรูกโอเคหนึ่งละ ที่นี่เราก็จะไป พระราชวัง นึกไม่ออกอีกแล้วอะ พระราชวังเดี๋ยวก่อนนะ อะไรนะชะชะ ชวานสไตน์ อันนั้นน่ะ จำไม่ได้อะ ทีนี้ก็ไม่ได้ไปเพราะมันไกลไง เพราะว่าเราต้อง เราไม่สามารถที่จะจองสองวันสองคืนแล้วก็ย้ายไป เพราะว่า เราอะเรื่องเน็ตอะ เราไม่เสถียรตัวเราเองอะเมืองไทยก็ไม่เสถียรมาที่เนี่ยมันต้องติดต่อกับ คือพอใส่ซิมปั๊บเราทำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็ให้คนขายเขาทำให้เราหมด พอซิมเราหมดทีนี้เราตาเหลือกอะเพราะงั้นเนี่ยเราไม่เสถียรเรื่อง อินเทอร์เน็ตเลยอะแล้วที่เนี่ยอินเทอร์เน็ตเป็นใหญ่มาก คุณเข้าไปยังไงก็ต้องมี อินเทอร์เน็ตตลอดอะแต่เราอินเทอร์เน็ตเราไม่ค่อยมีไง เราก็เลยแย่ไง ทีนี้ โหมายืนตรงนี้เนาะจะข้ามถนนก็กลัว คุณ คนต่างถิ่นนะเนาะทำอะไรก็กลัวไปหมด แล้วคุณคิดโอ้โหสวยจังคุณสวยมากเลยอะ เขาว่าเปล่าไม่รู้อะแต่ถ่ายแล้วอะ เออ ทีนี้นะ จะเดินหาโทรศัพท์ใหม่กันสักเครื่องหนึ่งคือก็จะซื้อ ของให้คุณสามี เขาอยากได้รองเท้าแบรนด์ด้วย เราก็เอ้า ก็เอา รองเท้า อะไรนะ ที่ของเยอรมันอ่ะ อืมเฮ้ยตอนนี้ก็เลยมาดูวันเดอร์โฟนนี่ไงวันเดอร์โฟนเนี่ยทั่วไปเลยนะ เมื่อก่อนเราเรารู้จักวันเดอร์โฟนเพราะเราไป นิวซีแลนด์เนาะแต่ตอนนี้เราจะมาดูโทรศัพท์ โอเค แค่นี้ก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเข้าไปดูโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง โอเค แค่นี้ก่อนนะ